คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์เลขที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของรวยและรวยและงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2566 รวยและให้เลข 1 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 14 16 18 10 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 54 56 58 50 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารวยและให้ 08 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 2 ตัวออก 80 ให้ 08 ออก 80 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้รวยและยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาตอนเข้ามาต่อยฝันเป็นจริงงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2566 ฝันเป็นจริงให้เลข 7 กับเลข 9 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาฝันเป็นจริงให้เลข 4 กับเลข 7 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 417 ให้เลข 4 กับเลข 7 เลข 4 เข้าหลักร้อยเลข 7 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้ฝันเป็นจริงยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาตอนเข้ามาต่อเสี่ยงโชคจากต้นโพงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2566 เสี่ยงโชคจากต้นโพให้เลข 9 ตัวเดียวให้เลข 9 ชุด 3 ตัวให้ 719 198 987 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเสี่ยงโชคจากต้นโพให้ 417 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 417 ให้ 417 ออก 417 ถูกเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เสี่ยงโชคจากต้นโพยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาตอนเข้ามาตัวได้อาจารย์ศักดิ์สิริงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2566 อาจารย์ศักดิ์สิริให้ชนเด่นให้เลข 1 เลข 8 เลข 9 ตัวเดียวให้เลข 1 คู่เงินให้ 12 13 18 15 ชุด 3 ตัวให้ 013 614 715 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์ศักดิ์สิริให้ 417 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 417 ให้ 417 ออก 417 ถูกเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์ศักดิ์สิริยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อที่ฝ้ายดอยปุยงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2566 ฝ้ายดอยปุยให้เลข 0 เลข 1 เลข 7 เลข 9 เด่นเลข 0 กับเลข 9 คู่เงิน 12 ชุดให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 02 05 08 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 12 15 18 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 72 75 78 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 92 95 98 ชุด 3 ตัวให้ 392 495 698 308 605 802 คู่เดียวให้ 02 ชุดเดียวให้ 802 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาฝ้ายดอยปุยให้ 41 กับ 47 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 417 ให้ 41 กับ 47 41 กับ 47 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้ฝ้ายดอยปุยอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อยอดมหาลอยงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2566 ยอดมหาลอยให้เลข 0 เลข 1 เลข 2 เลข 9 2 ตัวมา 1 ตัวให้เลข 1 กับเลข 2 ตัวเดียวให้เลข 2 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 13 14 18 ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 23 24 28 เบิ้ล 22 ชุด 3 ตัวให้ 318 624 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมายอดมหาลอยให้ 41 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 417 ให้ 41 41 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้ ยอดมหาลอยอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อเข้ามาต่อมังกรไฟงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2566 มังกรไฟให้เลข 0 เลข 6 เลข 8 เด่นเลข 6 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 16 46 56 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 18 48 58 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมามังกรไฟให้ 14 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ออก 417 ให้ 14 14 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้มังกรไฟยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันเลยครับมาตัวเลขประชานิยมงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2566 เลขประชานิยมให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 0 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 01 03 05 08 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 73 75 78 ชุด 3 ตัวให้ 805 375 178 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 2 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 20 24 26 27 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 50 54 56 57 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขประชานิยมให้ 14 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 417 ให้ 14 14 เข้าคู่เด่นของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขประชานิยมยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้ามาตัวเลขเวทมนต์งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2566 เลขเวทมนต์ให้เลข 6 กับเลข 3 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 61 64 65 67 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 30 32 36 38 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเวทมนต์ให้ 74 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 417 ให้ 74 74 เข้าคู่เด็ดของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขเวทมนต์ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนคำต่อร้อยเอกจุ๊บงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2566 ร้อยเอกจุ๊บให้เลข 8 กับเลข 4 ตัวเดียวให้เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ 83 84 89 43 48 49 34 38 39 93 94 98 53 54 58 ชุด 3 ตัวให้ 843 854 453 489 358 394 648 683 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ร้อยเอกจุบจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้ามาตัวด้วยอาจารย์เสือน้อยงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2566 อาจารย์เสือน้อยให้เลข 4 ตัวเดียวให้เลข 4 ชุด 2 ตัวให้ 40 48 49 ชุด 3 ตัวให้ 894 940 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ อาจารย์เสือน้อยจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้ามาตัวได้อาจารย์เมธีกาแฟดำและอาจารย์อยุธยากรุงเก่างวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2566 อาจารย์เมธีกาแฟดำให้เลข 6 ตัวเดียวให้เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ 60 61 62 63 64 65 67 68 69 ชุด 3 ตัวให้ 246 468 สำหรับอาจารย์อยุธยากรุงเก่าให้เลข 5 กับเลข 4 ตัวเดียวให้เลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 53 54 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 40 46 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ อาจารย์เมธีกาแฟดำและอาจารย์อยุธยากรุงเก่าจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบ ลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เด่น 41 51 61 42 52 62 ชุดเด่น 251 651 สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูล ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ